สวัสดีค่ะ Lunla Yunan ขอมา report ไลฟ์ Bright Win First Fan Meeting in Japan ว่าคนญี่ปุ่นในไลฟ์ตอนนั้น เขาคอมเมนต์ในทิศทางใด และกระแสตอบรับดีขนาดไหน งานแฟนมีตในญี่ปุ่นนี้ก็จัดขึ้นด้วยธีมญี่ปุ่น มีตีกลองไทโก Bright Win มาในชุดที่แฟนๆแซวกันว่านินจา และเปิดตัวด้วยเพลงขั้นกูค่ะ หลังจากนั้นพิธีกรและล่ามก็ทำหน้าที่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน Bright Win Fan Meeting in Japan โดยเปิดตัว Lucky Fan ทั้ง สองร้อย ท่านเต็มหน้าจอ งานนี้มีล่ามญี่ปุ่นมาด้วย คนญี่ปุ่นอุ่นใจกันมาก โดยหลาย ๆ ท่านก็ฝากความหวังไว้ที่ Lucky Fan เนี่ยแหละค่ะ และในตอนที่ Bright Win ตอบคำถามเกี่ยวกับประสบการณ์การเที่ยวญี่ปุ่น คือแฟนๆ คนญี่ปุ่นเขาก็คอมเมนต์น่ารักกันมากเลยนะ คือคอมเมนต์นำเสนอจังหวัดตัวเองนอกจากโตเกียว เพราะอยากให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็นำเสนอประมาณว่า เอ่อ ท้องถิ่นตัวเองมีอะไรเด่นๆ ให้เข้ามาของกินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มากันเยอะมาก ไม่ยอมแพ้กันเลย เรียกว่าขิงกันเลยสุดๆ และตอนช่วงแนะนำที่เที่ยวในไทยของวินนี่เองก็ทำให้คนญี่ปุ่นรู้จักสยามและผัดกระเพราเป็นอย่างดีค่ะ และแน่นอนภูเก็ตก็อยู่ใน list ที่คนญี่ปุ่นอยากจะไปอีกที่หนึ่ง และในช่วงถามตอบกับ Lucky Fan นะคะ จากคำถามแรกความโบ๊ะบ๊ะของทั้งคู่ก็สร้างความสุขและความเอ็นดูให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมากค่ะ และคำถามนี้เป็นคำถามจากแฟนบอยค่ะ ดูทุกคนจะพอใจกับคำตอบของวินมาก และในส่วนของคำถามสุดท้ายของช่วงแรก คือทุกคนก็ตั้งตาคอยที่จะได้เห็นรอยสักกุหลาบดำของไบรท์มากๆ เข้าสู่ช่วงเกมที่หนึ่ง โดยให้ทั้งคู่ใส่นวม กินอาหาร เคลื่อนย้ายสิ่งของ แล้วเขียนตัวหนังสือญี่ปุ่น ทั้งๆที่ยังใส่นวมอยู่ โดยใครเร็วกว่าคนนั้นชนะ เกมนี้น้องวินเป็นฝ่ายชนะไป แต่แก้มตุ๋ยมากค่ะ และ เอฟ ซี เอ็นดูหนักมาก หลังจากนั้นก็เป็นการโชว์ร้องเพลงเดี่ยวของทั้งคู่ ซึ่งวินมาในธีม Winter ส่วนไบร์ทอยู่ในธีม Summer ค่ะ หลังจากโชว์เพลงจบไปแล้วทั้งคู่ก็พูดคุยถึงผลงานการแสดง ซึ่งในตอนนี้เองก็มีคลิป message จากนักแสดง Together รวมทั้งนักแสดงจาก เอฟ โฟร์ Thailand ก็คือดิวและนานิมาด้วยค่ะ และด้วยความที่ชุดค่อนข้างหนา แฟนจึงสังเกตว่าไบรท์ท่าทางจะร้อน ทุกคนเป็นห่วงกันมาก เข้าสู่ช่วงเกมที่สอง ซึ่งเป็นเกมทายคำ โดยให้แฟนๆ วาดรูป และไบรท์และวินจะตอบว่า lucky fan เหล่านั้นวาดรูปอะไร ในเกมนี้เขาบอกว่าทุกคนมี skill วาดรูปเป็นเลิศ พอจบจากเกมก็เข้าสู่ช่วง Lucky Fan คิว แอนด์ เอ ครั้งที่สองค่ะ ซึ่งในจังหวะนี้เองหลายๆคนก็บ่นนะ ว่าไม่อยากให้จบเลย จบเร็วเกิน และกิจกรรมส่งท้ายไลฟ์ด้วยไทยคลาสจาก Bright Win ซึ่งวินสอนคำว่ารักนะ และไบรท์สอนคำว่าสุดหล่อ แฟนๆชาวญี่ปุ่นเลคเชอร์กันทุกคน บางคนอ่านได้ทันทีเลย หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ออกมาโชว์ในเพลง เพราะเรายังคู่กัน และในตอนท้ายของเพลงยังสวีทแฟนๆชาวญี่ปุ่นด้วยท่อนภาษาญี่ปุ่น เอาใจกันขนาดนี้ เอฟ ซี ปาหัวใจกันรัวๆ จากร้องเพลงจบแล้วทาง เอฟ ซี ญี่ปุ่นก็ได้เซอร์ไพรส์ Bright Win ด้วยรูปโมเสกที่ทำจากรูปที่แฟนๆส่งกันเข้ามา และมาถึงช่วงสุดท้ายของงาน ทุกคนบ่นว่าเวลาผ่านไปเร็วเกิน ในตอนนี้ทั้งไบรท์และวินได้ขอบคุณแฟนๆด้วยภาษาไทย และกล่าวขอบคุณในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นตอนท้าย จบจาก message ทั้งไบรท์และวินไป ทุกคนเต็มอิ่มมากๆ และทุกคนอยากเจอทั้งคู่ที่ญี่ปุ่นเร็วๆมากค่ะ ไลฟ์ครั้งนี้จบด้วยความประทับใจและทราบมาจากทางเทเลอาซาว่าไลฟ์ครั้งนี้มีผู้เข้าชมมากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คนเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมี จี เอ็ม เอ็ม Exhibition ที่ชิบูย่าโดยที่มีชุดจากไบรท์และวินใส่ในงานแฟนมีตติ้งครั้งนี้มาโชว์ด้วย เรียกว่ารีบแพ็คและส่งมาอย่างไว หลังจากจบไลฟ์ไปก็สามารถเข้าไปดูบันทึกของไลฟ์ได้อีกหนึ่งวันเต็มๆ ซึ่งคนญี่ปุ่นย้อนกลับเข้าไปดูประมาณ สามสี่ รอบเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าคุ้มและมีความสุขสุดๆ ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ ฝากกดติดตาม Lunla Yunan ด้วยค่ะ